การใช้งานปุ่ม Camera Control ที่มีมาใหม่ใน iPhone สิบหก สิบหก Plus สิบหก Pro สิบหก Pro Max มีวิธีการใช้งานตามนี้นะครับ ถ้าโทรศัพท์ปิดอยู่แบบนี้ เรากดไปครั้งหนึ่ง แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเข้า Camera App เลย สามารถที่จะกดถ่ายได้เลยนะครับ กดไปลึกๆนี่ก็คือถ่ายละแบบนี้นะทีนี้วิธีการที่จะใช้งานมัน มันจะมีค่อนข้างหลายขั้นตอนนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะควบคุมเครื่องมือโดยการเลือกเครื่องมือซะก่อนนะครับ ให้เราแตะไปที่ปุ่มนี้เบาๆ แล้วก็ กดแรงดันนิดนึงนะครับ ไม่ต้องลึกสุดนะครับ สักสองทีแบบนี้ตึกๆอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการแสดงเครื่องมือขึ้นมา แล้วเราก็สามารถเลื่อน ไปเลือกเครื่องมือที่เราต้องการปรับได้ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการปรับความสว่างนะครับ exposure เราได้แล้วนะครับ เราก็กดเบาๆทีหนึ่ง อ่า แล้วก็ เลื่อนปรับความสว่างได้นะครับ แต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเครื่องมือมันจะหายไปนะอ่ะแบบนี้ แล้วเราต้องการที่จะปรับความสว่างใหม่ เราสามารถที่จะ เบาๆแบบนี้ทีหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เลื่อน สะดวกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องมือทำยังไง เราแตะเบาๆเหมือนกัน แต่ว่ากดไปสองทีเบาๆ ไม่ต้องกดลึกสุดนะครับ แล้วก็เลื่อน แบบนี้ เห็นไหมอ่า แต่ทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า เอ๊ะ บางทีมันเลื่อนมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ จริงๆมันก็มีพวกเครื่องมือตรงเนี้ยอยู่นะครับ อย่างเช่นสไตล์เนี่ยมันก็มีอยู่นะ โทษทีครับ ตรงนี้ อ่า เนี่ยก็มีมาเหมือนกัน จะเลือกจากตรงนี้ก็ได้ จะใช้ Camera Control ทำงานก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกแล้วกัน แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยอยากให้ฝึกจังหวะนะครับ ว่าเราจะเลือกเครื่องมือกดสองทีตึกๆ อย่างนี้ กดทีเดียว อันนี้จะจะเข้าไป ทำงานกับเครื่องมือนั้น แล้วก็ใช้วิธีเลื่อนเอา แบบนี้นะครับ ถ้าจะกดถ่ายก็กดลึกไปเลยทีเดียว ก็จะเป็นการกดถ่าย